สอง สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดบาทเหมือนเดิมนะถ้าพร้อมแล้ว
พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดบาท Yeah.
เริ่มเลยค่ะ มา
Yes. Put your hand up in the air. เท่าไหร่คะ
ไม่กล้าพูดว่าห้าอะไรห้าหมื่น
ห้า ห้าหมื
ห้าห่มื่น
น fifty thousand already.
แรงมาก เพราะตอนนี้คือห้าหมื่นอ่ะ คือได้แซนดี้ไปด้วยแล้วนะเนี่ย
Uh,
เออ
why don't you begin with a fifty thousand <laughs> at first?
เริ่ม ใช่ไหม
Come on.
เริ่มต้นที่ห้าหมื่นแล้วอะ
อ่ะ เออ
ห้าหมื่นครั้งที่หนึ่ง
ห้าหมื่นครั้งที่หนึ่งค่ะ
รีบเลยเพราะว่านี่ใกล้โอกาสสุดท้ายแล้วนะ
fifty thousand
ห้าหมื่นครั้งหนึ่งละ
fifty-three thousand อ่า fifty-three thousand
fifty-three โอเค ห้าหมื่นสาม
อุ้ย fifty-three แล้ว
ว้าว
More than that, more than that.
ว้า ว
We have only two picture left แล้วนะเหลือสองรูปแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
เออ ยังไง
Oh my God, honestly, I feel so excited right now.
เออ เออ น้องบอสลองลองทำท่านี้ได้ไหมลองทำดู Can you act like that? เออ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 
สายตาแล้วเมื่อกี้ตัวเองบอกยั่วๆต้องทำยั่วๆแล้วเนี่ยเห็นไหมเออ
เอ อ เออเออ more than fifty แล้วล่ะ
มา
more than fifty แล้วล่ะ เออ
ห้าหมื่นครั้งที่หนึ่งอยู่นะ
ห้าหมื่นครั้งที่หนึ่งเหรอ
ห้าหมื่นครั้งที่สอง
ห้าหมื่นครั้งที่สองค่ะไอ้
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้านะคะ
ใช่ไหมห้าหมื่นห้า
fifty-five
ห้าหมื่นห้า
โอ้ โหโอ้
โอ้โห
fifty-six โอเคห้าหมื่นหกค่ะ ตรงนี้ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหกโอเค
ฟังอยู่
สิบห้าหมื่นเจ็ด
อ๋อ fifty-seven
ห้าหมื่นเจ็ดครั้งที่หนึ่ง
อู้ว้าว
ห้าหมื่นเจ็ดครั้งที่สอง
ห้าหมื่นเจ็ดครั้งที่สองแล้วค่ะฮะ
ก่อน
fifty-eight fifty-eight เออ
อันนี้เท่าไหร่นะคลิปห้าหมื่นแปดแล้ว
fifty-eight เออ fifty-eight ห้าหมื่นแปดค่ะ
ห้าหมื่นแปดแล้วโอ้โห
six
ห้าหมื่นแปดครั้งที่หนึ่ง
ห้าหมื่นแปดครั้งที่หนึ่งค่ะ fifty-eight right one
ห้าหมื่นแปดครั้งที่สองยกเลย
fifty-eight two yeah
หกหมื
หกห่มื่น
น
sixty already
โอ้โห
sixty already ตรงนี้มีไหม้คะด้านหลัง
โอ
sixty ตรงนี้ว่าไงตะกี้
มีไหมมีไหม
มันเห็นมืออยู่ I just see your hand อ่า
หก หมื่นแล้วตอนนี้
ครับ
มันจะไปจบที่ตรงไหนคะเพราะว่าใกล้ลูกสุดท้ายแล้วด้วย
อ่ะ
นะ
เออ เฮ้ยพี่น้องบอสมีอะไรจะบอกพี่ๆเปล่าโอเค
โอ้อึ้งอยู่ครับอึ้งอยู่
อึ้งอึ้งอึ้ง
ทำได้พี่อึ้งมาก่อนแล้วพี่ยืนอึ้งมาสิบห้ารูปแล้วลูก
speechless speechless ใช่
โอ
ใช่ไหม
<laughs> พี่ยืนอึ้งตั้งแต่ลูกแปดหมื่นหนึ่ง
้
พี่
แล้วค่ะ
พอถึงรูปยี่สิบพี่กลัวช็อกคาเวทีมากตอนนี้
เออนะคะ
นะ มาหกหมื่น
หกหมื่นแล้วค่ะหกหมื่นแล้ว
หกหมื่น
sixty
ครั้งที่หนึ่ง
sixty-one
หกหมื่นครั้งที่สอง
sixty thousand two
และและ
เออ
แกตรงนั้นค่ะ that that
สี่สิบเอ็ด
sixty-one sixty-one หกหมื่น
โอ
หกหมื่นหนึ่ง
หนึ่ง
้
sixty-one หกหมื่นหนึ่งเออมาแล้ว
หกหมื่นหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
last minute last minute
หกหมื่นหนึ่งครั้งที่สอง
sixty-one sixty-one two
โอเค come on hurry up the last chance
come on come on come on last chance อ่ะหกหมื่นสอง
come on หกหมื่นสอง
อ่า sixty-two already
หกหมื่นสองครั้งที่หนึ่ง
sixty-two
หกหมื่นสอง
yeah
เท่าไหร่คะ
หกหมื่นสาม sixty-three
หกหมื่นสามโอ้โห
sixty-three there
ฉันจะได้นับไหมเนี่ยแม่
to that girls ไม่ได้นับหรอกลูกเนี่ย
หกหมื่นสามครั้งที่หนึ่ง
เอาเลย
หกหมื่นสามครั้งที่สอง
seventy seventy is okay. You wanna seventy? You wanna do seventy? <laughs> หกหมื่นสามค่ะ ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วนะ and
sixty-three
หกหมื่นสาม
sixty-three
ครั้งที่
อ่ะอ่ะ
ครั้งที่
ครั้งที่อ่ะ
สามค่ะ congratulations
Yeah, congratulations! Come on! Already, come on, come, come here, come here, please.
Okay
Yeah. Ooh.
sixty-three thousand for this picture, the nineteen
Yeah. Mm.
picture.
Yeah. It
Okay.
look different. It look hot.
ใช่ไหม
Look mm, tempting.
Yeah.
Look so tempting. Okay. Yeah. Yeah. Those.
Okay.